สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่ม ไลน์นะครับ ไม่มี ไลน์ แอด ไม่มีการโฆษณาเว็บนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับผม เนาะก็มีทาง โฆษณาจากทาง YouTube เท่านั้น นะครับ ให้รับชมรับฟังนะคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับ เพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคล นะครับ <coughs> และ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ของทางประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทางเวียดนามฮานอย หรือทางพี่น้องทางสปปลาวเนาะนะครับ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับอืม สำหรับคลิปนี้ เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของสลากกินแบ่ง ที่ถูกกฎหมายของเวียดนามฮานอยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ครับ ก่อนที่จะไปดูวันที่ ไอ้ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ผมเขียนวันที่ผิดครับ ถึงว่าไม่ออก ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราไปดู ยี่สิบหก ก่อน ยี่สิบหก ที่ผมแบบ น่าโมโหตัวเองมากนะครับ คือเสียดายมาก ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนนะครับ ผมบอกเลขมงคล เด่นเลขสามตัวเดียวมาครับ มาเลขสาม ผมไม่ได้โพสต์ตัวสำรองด้วย เพราะว่าผมคิดว่าสามยังไงก็มา มาสองรอบ มาสามสี่กับสามเจ็ดใช่ไหมครับ อืม แต่ผมพิมพ์ตั้งหกคู่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง นะครับ สามห้า สามหก สามเก้า ออกช่องว่าง สามเจ็ด กับ สามสี่ โอ้โห อันนี้นี่คือเสียใจมาก แต่ นะครับ ตัวเดียวก็ยังเป็นเลขมงคลอยู่ มาตั้งสองเวลา เนาะ อ่า <coughs> อืม โอ้ย <coughs> ผมลืมลงเลขธูปนะครับ แต่ลงไปแล้วแหละนะ ลืมให้ในโพสต์ เลขธูปตาไข่ โอ้โห ให้ดูกัน นี่ตัวตะไคร่แปดสามเจ็ดเนาะดูครับก็มีสามเจ็ด ใช่ไหมครับมีสามเจ็ด มีสามสี่ไหมสามสี่ไม่มีแปดหนึ่งไม่มีมีแปดอะไรบ้าง มีแต่สองเก้าสามเจ็ดสองสองสี่หนึ่ง มีสามเจ็ด ได้ดูครับ เสียดายแปดสามเจ็ดเนาะ ไม่ได้แปดสองเจ็ด เดี๋ยวทูบก็มาสามเจ็ด ทูบตะไคร่เด่นสอง มาสองสองแต่ตัวรองสามเจ็ดเออเป็นไปได้นะทุกคน <laughs> เออ ยังไง สามเก้าแล้วก็เป็นตัวสองเก้าอีก เก้าสองเก้า ทีนี้มาดู เลขห้าไม่มานะครับแต่เมื่อวานก็มา เลขสี่เห็นไหมตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ นะครับวันนี้ไม่มาทุกคน มาดูกันทีละเวลาสิ สองหนึ่งแปดสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง วันนี้ในนี้มาเยอะ เมื่อวานไม่มา แต่เลขธงเลขทูปของตาไข่มานะครับเลขมงคลห้าเอ้หกโมงครับ เก้าสองเก้าสามสี่ สี่อีกแล้ว สามสี่โอ้โหเนี่ยครับสามสี่ เห็นไหมแล้วก็หนึ่งสี่ เมื่อวานก็มาหกเก้า ตัวเนี้ย ตัวล่างๆเนี่ยใครอยากดูแถวไหนก็ดูนะครับใช้วิจารณญาณเอาไม่ใช่ไม่ชอบแล้วมาว่ากันนะนะครับ หนึ่งทุ่มกับผมแปดสามเจ็ดสองสอง โอ้สามมาสองรอบแล้วเนาะ เสียดายสามเจ็ด ปกติผมก็จะประกบสามเจ็ดแต่ในนี้วันนี้ก็มาก็โอเคให้เห็นนะครับมา พรุ่งนี้น่าจะมี พี่น้อง สามห้า หนึ่ง สี่ แปดเจ็ด ทุกคนว่าจะมาไหม รอดู นี่ เลขเจ็ดจะมาไหมพรุ่งนี้ ผมคิดว่าน่าจะมาเนาะโอเคครับผม ขอให้โชคดีทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ